สวัสดีครับ พบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยออมสินนะครับงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นะครับ เดือน 11 วันอังคารนะงวดที่แล้วออกอะไร งวดที่แล้วออก 457 นะครับผลงวดที่แล้ว 457 นะครับบนล่างเลย 5757 นะงวดนี้เด่น 6 ครับ 457 ข้าม 6 ไปเด่น 6 นะครับ 105 นะอยู่สักตัวหนึ่งนะครับ ดึง 5 นะครับ 6 มา 69 นะครับ 62 63 64 หลักร้อยใส่ 5 ก็ 569 นะครับ 562 563 564 นะครับผมสำหรับแนวทางหวยออมสินนะครับงวดประจำวันที่ วันที่ 1 นะครับ 1 พฤศจิกายนประมาณนี้ครับ ชอบนะครับ ถ้าชอบเลยก็ 569 นะครับ อันนี้ถ้ายากแล้วก็ 562 สิ่งที่กลัวก็คือระวัง 6 กับหัวนะ ให้ 6 ออก 9 ให้ 9 ออก 6 ประมาณนี้นะครับ ขอให้โชคดีสำหรับแนวทางหวยออมสินงวดนี้ครับ แต่คิดว่า 6 มาครับ